สวัสดีครับ ครับผมอยู่กันที่สมพงษ์รถตู้นะครับวันนี้ วันพุธนี่เวลาดีเลย นี่จบสดไปแล้วหนึ่งคันครับคันนี้ สีขาวมุกเดิมๆเลยครับสวยๆเลย นี่ ไมล์น้อย สีขาวมุกไมล์น้อย คันนี้ไมล์ 60,000 โลแท้ครับ ให้ดู เนียนๆครับผม ลูกค้ามาจากภาคอีสานนะครับขอบคุณมากเลยครับผม ลูกค้าสายอีสานนะครับนี่ ลุยงานเต็มระบบครับผมวันนี้ นี่ช่างใหญ่ผมทั้งสองท่าน เบาะเต็มไปหมดเลย วันนี้อากาศค่อนข้าง ฮอตนิดนึงนะครับ ครับนี่ อันนี้คือ ประธานผมครับ
วันนี้ผมก็ทำงานทั้งวันเลยฮะ
ครับผมขายดีนะครับขายรถครับผมไม่ได้ขายดีครับผมขายรถดี นี่ครับ อันนี้ก็พี่เขาก็มาซื้อม่วง ฮะ สลับอะไร อ๋อ ค่อยสลับนะ นี่ม่วงเตี้ยก็มีเราก็มีเข้ามานะครับนี่คันนี้ผมแต่งไว้โชว์ ล้อสไตล์สายแคมป์ล้อเอ็กเซครับผม เบิกจากญี่ปุ่นแล้วก็ยางโยโกเบิกจากญี่ปุ่นนะครับผม กระจกข้างตัวใหม่แล้วก็ใส่ ครอบครับผมเลนพวกนี้ครับผมเติมไป กระจังหน้าTRD แท้ พวกนี้ครับแต่งแบบเรียบๆเบาะข้างในผมก็ใส่เบาะเอาผ่านเลย เอาผ่าน30ครับผมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างขึ้นนั่งสะดวกสบายดีครับ แบบนั่งแบบสบาย เรียบๆสบายๆดีครับ ปรับได้อะไรได้ นี่ครับราคาบอกอันนี้คู่นี้ก็ 40,000 กว่าบาทนะครับผมแต่รถคันนี้ก็อยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทรถคันนี้เป็นโม่งเตี้ยไฮเอท GL ปีที่8ครับผมรถวิ่งน้อยมากแล้วก็ป้ายทะเบียนสวยด้วยรถชุดนี้ที่ผมได้มา ครับ นี่ครับเปิดฝาหน้าให้ดูเลย นี่ครับฝาหน้าเดิมๆแห้งๆเลยครับ ใสๆ เนียนๆครับผม พวกนี้ เนียนๆเลย ครับ ราคาเปิดอยู่ประมาณ 800,000 กว่าครับ สนใจมาดูได้เลยครับผมที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคฝั่งเดียวกับสมาคมชาวปากใต้นะครับผม อยู่ติด ข้างธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางแวกนะครับผมคุณลูกค้ามาจากพระราม 2บางแค ออกคู่ขนานที่ 2เลยครับผมเจอผมได้เลยครับผมก่อนถึงถนนพระเทพตัดใหม่ เพิ่มมาจากหน้าก็ กลับรถเกิดมา คุณลูกค้าจะเข้าในถนนตัดใหม่ไปกลับรถมาก็ได้ครับผมวนลงมาก็จะเจอผมเลยนะครับผม location นี้ของผมเองเลยครับผมขายที่นี่มา 20 ปีแล้วครับผม ก็มีรถให้เลือกมากมายเลยครับมีตั้งแต่โม่งใหญ่ โม่งเล็กเวนจูรี่ครับผมเวนจูรี่คันนี้ก็เป็นตัว V ดีเซล ครับผมเวนจูรี่อันนี้ก็เป็นพวกเบนซินครับผมตัว V อันนี้ก็เป็นตัวเหมือนกันเป็นเบนซินครับผม ราคา 400,000 กว่า 500,000 กว่าพวกนี้เป็นโม่งเตี้ย GL นะครับคันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับผมเป็นของรถหน่วยงานนะครับลูกค้าหาอยู่ก็มาดูได้เลยนะครับผมเป็นรถหน่วยงานนี่ไปทำรถบ้านผมแนะนำเลยนะครับนี่อย่างเงี้ยครับไปทำรถบ้านได้เลยแล้วพวกนี้จะเป็นที่ผม ได้มาจากหน่วยงานนะครับผมน้อยมากไมล์วิ่งน้อยมากเดิมๆแห้งๆเลยครับนี่อย่างนี้หาอยู่ ลองมาเยี่ยมชมดูได้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นโม่งเล็ก GL ผมเก็บแต่ GL อย่างเดียวเลยครับชุดนี้ โม่งเตี้ยผมมองว่า ใช้ดีเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมอนาคตข้างหน้าผมว่าแพงแน่นอนจำคำพูดผมไว้ได้เลยว่าแพงแน่นอนเพราะผมมองว่าแล้วว่ามันใช้ดีจริงครับผม เล่นอะไรก็ได้ที่ญี่ปุ่นเขาเล่นกันครับผมเท่านั้นแหละครับผมดีแน่นอนเชื่อผม ไม่มีวันตาย ครับผมนี่พวกนี้ผมก็แต่งไว้โชว์เนี่ยลูกค้าอยากได้มาได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์สายแคมป์ผมชอบสไตล์สายแคมป์มากกว่า ครับผม ฮะ นี่ครับฮะ นี่ครับ
ครับผม
ผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อสุดที่รักของผมท่านประธานผมนะครับท่านประธานเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
สวัสดีครับ ช่วงนี้มาแรงมากเลย
มาแรงนะครับ
มาแรงมาแรงช่วงนี้ ขายดีครับ เพราะว่าที่นี่เน้นรถแบบคุณภาพ ออกรถ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
นี่สายเข้าไปแล้วครับผมแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแบบนี้เพิ่งรับครับผมสัมภาษณ์ต่อ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะรถ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะบอกปากต่อปากมา ยิ่งต่างจังหวัดด้วยแล้วเนี่ยแนะนำกันตลอดมาเลย มาซื้อมาจัดไฟแนนซ์ นะครับ แล้วก็กรุงเทพก็ลูกค้าผมเยอะอยู่แล้วปกติ ช่วงนี้ม่วงเตี้ยผมขายดีครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจม่วงเตี้ยแล้วนะครับ ปี 18 นะครับเครื่อง 3,000 เนี่ย
GL ดีเซล
GL มีหลายคันเลยมาเลือกดูนะครับเอาไปทำเป็นรถบ้านหรือ
ใช้ส่วนตัว
วิ่งใช้ส่วนตัว ขึ้นห้างเฮิ่งอะไรได้เนี่ยนะเหมาะสมมากเลยสะดวกสบายมากเครื่องดี
สะดวกสบายเครื่องดี
เพราะชุดนี้ดีจริงๆชุดนี้ดีจริงๆยอมรับว่า
แอร์เย็น ล็อตสุดท้ายแล้ว
ล็อตสุดท้ายแล้วไม่มีแล้ว
ล็อตสุดท้ายของม่วงเตี้ยแล้ว
ใช่ แล้วสภาพมันโอเคเลย
ครับ อนาคตข้างหน้าเป็นไงบ้างราคาม่วงเตี้ยตรงนี้ผมว่าอนาคตข้างหน้าผมมองว่ามันแพงแน่นอนไหม
น่าจะขึ้นนะเพราะว่าหนึ่งรถเนี่ย
ใช้ดีจริง
ใช้ดีจริงแล้วก็พวกปีตั้งแต่
คล่องแคล่วสะดวกสบาย
ปี05พวกนี้เนี่ยยังขายกันหน้าเต็นท์เกือบ 400,000 เลยเนี่ย พวก GL พวกเนี้ยแล้วตัวเนี้ยของเราขายแค่ 600,000 กว่าเนี่ย ไม่แพงเลยลูกค้ามาดูได้เลยปี18ด้วยเครื่อง 3,000 อนาคตแพงแน่นอนเพราะว่าโม่งเตี้ยเลิกผลิตแล้วเนี่ยนะแล้วเวลานี้เนี่ยผู้ใช้ก็ยอมรับว่าเป็นรถที่มีคุณภาพหนึ่งคล่องว่องไว ซอกแซกได้ขึ้นห้างได้ลอดใต้สะพานได้เนี่ย มันจะช่วยในการแบบ ร่นเวลาไปได้เยอะเลย
แล้วแหละแต่งญี่ปุ่นเขาเล่นกันด้วย
เล่นด้วย
ญี่ปุ่นเขาเล่นกันเยอะมาก
นะ แต่งสวยเนี่ยอย่างเนี้ยดูเดี๋ยวฮะแต่งสวยมากเบาะเบอร์แอลพงไอผ่าเรามีบริการเลย
ครับ ครับ
เนี่ย
ไฟหน้าไฟท้ายเรามีบริการหมด
ไปมีหมดมีหมดมีหมด
ครับ
เราเล่นของแบบแพงๆเลยถึงเลยแบบพวกที่ชอบแต่งรถเนี่ยแวะเวียนมาดูได้ครับ
ครับปรึกษาเราได้
ปรึกษาเราได้ ช่วยได้ทุกอย่าง
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ครับ พอดีช่วงนี้ท่านค่อนข้าง งานเยอะนิดนึงครับผม ครับผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ดูเยี่ยมชมคลิปวิดีโอนี้อยู่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยๆนะครับก็ฝากไว้เป็นอีกทางเลือกนะครับผมอยู่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งเดียวสมาคมฉบับใต้นะครับผม
ว่าไงครับผม ที่ตามที่ส่งไปไงนั่นไง แล้วก็มีส่งให้คุณแล้วไง
ผมฮั่นนะครับผมลูกชายเฮียสมพงษ์สบายนะครับกราบสวัสดีครับ
ประเภท2 ครับ